หมดมาแล้วทุกคนนูนคืบมาแล้วเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเอ๊ะฉุงเข้าบ้านก่อนมีหมาด้วยมีหมาอยู่สองตัวจี่จสามตัว,ว 2, ตัวผู้สองตัวเมียหนึ่งมันอยู่แต่มันไม่ดุมันดุกับหมาด้วยกัน อันนี้อะไรอีกเนี่ยคานอะไรอีกก็ไม่รู้แตะ่ละพัดคานแตะ่ละพัดคานคานเยอะมากคุณพ่อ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 ,อย้ายต้นอ้อยหน่อยไม่ไงั้นมันเบียดเสียดกันแล้วเกิน ลมดีนะทุกคนอย่าขึ้นนะคานอะ่ะไม่ขึ้นค่ะอันตรายคนสวยไม่มีทางขึ้นคานอยู่แล้วจ้ะคนสวยเขาไม่ขึ้นคานกันหรอกค่ะคนขึ้นคานส่วนใหญ่เป็นคนไม่สวยคนสวยเขาขึ้นบันไดค่ะเขาไม่ขึ้นคานคนสวยขึ้นบันไดค่ะไปเดินเดินเนี่ยหัดขึ้นซะบ้างหัดเดินก็บ้างทุกคน อายุเพิ่ง30สิเองอยู่ไปเถอะกว่าจะเดินไม่ไหวก็ห้าสอยู่ไปยี่ปีก็คุ้มแล้วตรงเนี้ย <c oughs> เดินไม่ไหวจริงๆค่อยทำลิฟต์อยู่ไปเถอะห้าสปีบางทีถ้ายังแข็งแรงเดินได้สบายๆเดินได้สบายๆฝังท่อ <c oughs> ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย ไม่สวยก็หน่อยหน่อยโนนคุณพ่อคุณพ่อปักหลักละฝนไม่น่าจะตกถ้ามีลมอ่ะฝนไม่ตกหรอกค่ะทุกคนเพราะลมมันพัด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 ถ้ามีลมอ่ะแต่ถ้าไม่มีลมนะ ลมนิ่งๆนะเนี่ยถ้าเมฆอย่างเงี้ยไม่น่าจะตกอะ่ะเมฆอย่างเงี้ยไม่น่าจะตกคิดว่านะดิฉันคิดเอาเองนะว่าไม่น่าจะตกกรทมตกชาำเลยเหรอคะที่จันยังไม่ตกค่ะที่ท่าใหม่ย,ยังไม่ตกนะจะไม่รู้อำเภออื่นตกก็ไปไม่รู้ นคนปรปฐมตกแรงมาเออนคอนปรปฐมเห็นมีคนเม้นตั้งแต่ตอนบ่ายแล้วนะว่าฝนตกแสดงว่าคนครปฐมตกทั้งวันเลยสิวันนี้ฝนตกในบ้านไม่ตกค่ะไม่ตกค่ะคุณแม่จ้อคุณแม่จ้อก็เดินสายนะตอนนี้ก็ไปไหนไม่รู้ค่ะเห็นก็าแวบบ๊แบๆบชนบุรีก็ตกแรงชนบุรีก็ตกแรง เออก่ออิดตรงห้องน้ำหรือยังเนี่ยก่ออิดห้องน้ำหรือยังนี่มีปลั๊กแล้วนี่ทุกคนมีปลั๊กน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำร้อนน้ำเย็นมีปลั๊กแล้วตรงนี้ยังไม่ได้ทุบน่าจะทุบพวกนี้หลายอย่างเหลือเกินหลายอย่างเหลือเกินน้ำร้อนน้ำเย็นจ้ะคุณแม่จ้อไว้บ้านเสร็จมาเที่ยวนะเดี๋ยวให้เจเจจอพาเจเจจอเดินวนสักสามรอบ ให้เจ้าเจ้าเดินวนสักสามร hey! <c oughs> อบเรียบร้อยเขากวาดค่ะทุกคนเนี่ยนี่นางกวาดนางเก็บเนี่ยอุปกรณ์ช่างนางเขาก็จะไว้เป็นที่ที่เจ้าของบ้านสามารถมาเดินแบบตรวจงานได้อะไรได้ดิฉันก็มาเดินของดิฉันทุกวันเนี่ยก่ออิดดูดดิก่ออิดเนียบมาก <c oughs> อือ อย่าเพิ่งขี้เกียจค่ะเห็นมันลงบันไดเห็นมันลงบันไดอย่าเพิ่งขี้เกียจอย่าเพิ่งขี้เกียจเลยค่ะอแต่ดิฉันอาจจะชินนะเพราะสมัยอยู่วัดไส้ทองดิฉันต้องเดินขึ้นตึกอะสี่ชั้นห้องกุฏิดิฉันอยู่ชั้นสี่เดินขึ้นทุกวันเดินบันไดขึ้นทุกวันชั้นสี่ทุกวันเลยอันนี้แค่ชั้นสองเองชิวๆชิวๆ ถ้าเราเดินทุกวันน่ะเราเดินทุกวันเดินขึ้นเดินลงทุกวันน่ะมันก็จะมันจะไม่มันจะไม่รู้สึกเหนื่อยหรอกแต่ถ้าน,นานๆเราเดินทีเราจะรู้สึกเหนื่อยนี่ติดหมดนี่ติดแล้วเนี่ยติดหมดทำไว้เรียบร้อยหมดแล้วประปราทำไว้เรียบร้อยหมดแล้ว งานงานน้ำเสร็จละเหลืองานไฟเหลืองานไฟนี่ทุกคนให้ดูตรงนี้อย่าให้ดูตรงนี้นี่ยังไม่สร้างค่ะเมงไม่สร้างลิฟต์อนนี้สร้างแล้วเดี๋ยวขี้เกียจเอาจนเราเดินไม่ได้ก่อนค่อยสร้างลิฟตอะ่ะยังยังหนุ่มอยู่เลยไปสร้างลิฟต์ทำไมขี้เกียจมันจะเป็นง่อยกันไปหมดนี่อันนี้อีก อันนี้อีกอันนี้อีกนู่นอีกมาอีกแล้วมาอีกแล้วบอกว่าบ้านไม่ได้สร้างอยู่ตอนแก่ค่ะน้ำค้างน้ำคานอีพวกมนุษย์ป้าพวกนี้จังเลยกูไม่ได้สร้างบ้านอยู่ตอนแก่กูสร้างบ้านอยู่ตอนนี้บ้านกูอีกสองปีกูก็เสร็จแล้วกูอยู่กูได้อยู่บ้านตอนสามสิบห้ามึงต้องตื่นก่อนกูยังไม่แก่แล้วปากกูจะแก่กูก็อยู่จนเบื่อแล้วยี่สิบกว่าปีน่นถ้าไม่ตายก่อน มึงจะเอาสังขารมึงมาเทียกบกับกูไม่ได้หรอคะ่ะมึงมันขี้เกียจกูไม่ขี้เกียจมึงก็ต้องตื่นก่อนกูเพิ่งสามสิบมึงต้องตื่นเลยถ้าไม่ตื่นกูจะด่าจนกววาม,มึงจะตื่นอันนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าค,ค่ะขี้เกียจเดินนะคนเดี๋ยวนี้มันขี้เกียจจะเดินแล้วมันจะไปเอาสุขภาพแข็งแรงมาจากไหนวะ ก็ไม่แปลกใจเลยแก่ไปมันเถึงอนีแต่โรคเบาหวานความดันหัวใจก็มึงขี้เกียจออกกำลังกายอะมึงจะเอาอะไรวะนี่ปีนี้เท่าไหร่นะ6กสิบเ <60. S 1> นี่ยอ่ะหกสิบพ่อยังเดินขึ้นได้เอาหกสิบเขายังเดินขึ้นได้เลยอ่ะอ่ะหกสิบพอดีฉันหกสิบแล้วอ่ะยังเดินขึ้นบันไดนี้ได้สบายเอาจะว,ว่าวไง สรุปยังไงอันนั้นย้ายหรือเปล่าเอ้นั่นน่ะนั่นน่ะไอ้แม็กไปไหนอ่ะให้ไปแล้วแล้วไปไหนอ่ะอ๋อ อันนั้นนะซื้อมาเสียตังฟรีเลยทุกคนหมื่นห้านั้นอนะหมื่นห้าหาเรื่องมากเลยดิฉันนอะฉันก็ลืมว่าซูส่าสซื้อมาต้นต้นหมักเมา mm hmm. เดี๋ยวรอก่อรหาเมยหนักเออมันต้องตัดตรงโคนออกอ่ะแล้วย้ายสองทีอ่ะตัดครึ่งอ่ะมันจะยกง่ายมากเลย คุณแม่ไม่มาหรือมาค่ะเดี๋ยวพ่อกขาพ่อเขาจะไปรับแม่มาพ่อลัาจะไปรับแม่มาแม่เพิ่งกลับจากโรงพยาบาลแม่ก็ดื้อดื้อแม่ก็ดือด้อดือด้อ,อนี่มีดอกมีดอกเนเน่ๆนี่อ่ะหอมดอกมะลิดอกมะลิหอมชื่นใจ ดอกมะรีหอมชื่นใจปลูกปลูโรยโรยโรยขึ้นหรือไม่ขึ้นช่างมันขึ้นหรือไม่ขึ้นช่างมันโรยก่ะโรยโรย,ยดอกดาวเรืองก่อนโรยดอกดาวเรืองค่ะโรยไว้ใต้ต้นคุณย่าคุณย่าพยอมคุณย่าพยอมอันนี้คุณย่าพยอมนะคะคุณย่าพยอม อยู่จันทบ,บุรีคะ่ะคุณพี่ไม่ตกแล้วเนี่ยไม่ตกแล้วถ้ามีลมทะเลฝนไม่ตกหรอกลมมันพัดหมดแถวนี้มันมใกล้ทะเลฝนไม่ค่อยตกง่ายๆหรอกจะไปตกนู่นอจะไปตกในเมืองนู่นน่ะไปตกโซนนู้น <c oughs> เห็นไหมพูนย์ดิฉันงอกงามแล้วเนี่ย พูนซับดิฉันเนี่ยงอกงามแล้วทุกคนหกเดือนเองหกเดือนฟอร์มสวยและเริ่มสวยละเป็นพุ่ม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 พนัฐนิคมตกฉ่ำเลยต้นยางใช่ค่ะข้างบ้านเป็นส่วนยางแต่ไม่ใช่ไม่ใช่ของดิฉันนะของข้างบ้านเขาบ้านดิฉันมีแค่โซนนี้กับโซนนู้นที่ซื้อใหม่ อยู่ใกล้ค่ะไม่ไม่ไมกลทะเลมากนะขับรถไปแป๊บเดียวไม่ไกลมากค่ะขับรถไปแป๊บเดียวเดี๋ยวพาไปเดินชอบเดินที่กว้างเมื่อวานช่างเอาแบบกำแพงมาให้ดูแลช่างเอาแบบกำแพงมาให้ดูแลเดี๋ยวก็จะเตรียมทำกำแพงไปไปในตัว เนี่ยทุกคนเดินทุกวนันเชื่อดิฉัเนเถอะออกกาลังกายการออกกําลังกายที่ดีที่สุดคือการเดินนะอย่างน้อยที่สุดต้องเดินเดินต่ออายุไม่เกินจริงนะทําไมเขาต้องมีนาฬิกาเดี๋ยวนี้ผู้ไอผู้สูงอายุหรือคนที่ไม่ค่อยได้แบบออกกําลังกายเขาต้องมีวัดเขาต้องมีวัดอะไรนะวัดว่าเดินวันนี้เดินได้กี่ก้าวกี่ก้าวเอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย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 ใช่อย่างน้อยต้องเดินค่ะโหทุกคนว่าฝนไม่ตกทุกคนดิฉันบอกว่าฝนจะไม่ตกโอ้โหดิฉันเปลี่ยนคำพูดได้ไหมเนี่ยดิฉันถอนคำพูดได้ไหมเนี่ยโอ้โห เสียงหอบดีค่ะให้มันหอบเลยอยากเหนื่อยน้องสาวที่ออกแบบบ้านให้คุณแพรรี่บอกบ้านคุณแพรรี่พื้นที่ใหญ่กว้างหน้าอยู่สถาปนิกใช่ไหมคะสถาปนิกใช่ไหม ตรงนี้ก็ใช่นะทุกคนตรงนี้ก็ใช่นะไม่เอาเสาออกไม่เอาเสาออกเอามาช่วยจ่ายตังค์สิมาช่วยจ่ายตังค์งสิเพราะว่าจ่ายตังค์ไปแล้วแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาทเนี่ยอีแค่ย้ายอีต้นนี้กับอีต้นนี้นะเห็นไหมหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันกว่าบาท จ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วรอแค่เขามาย้ายอย่างเดียวจ่ายตังค์เขาไปแล้วค่ะจ่ายตังค์เขาไปแล้วเรียบร้อยเป็นคนจันเลยที่ตรงนี้เป็นที่ที่ตรงนี้เป็นที่ทวดดิฉันค่ะตรงนี้คือบ้านเกิด ไม่ได้เกิดที่นี่นะเกิดอยู่อีกตำบลหนึ่งแต่ตรงนี้เป็นที่แบบที่แม่อยู่ที่นี่เลยถ้าไม่ใช่คนที่นี่ไม่มาซื้อบ้านอยู่นี่ไม่มาทําบ้านอยู่นี่หรอกมาทาทาไมไม่เอาเพราะว่าอยากอยู่บ้านสโลกแกนก็บอกไว้แล้วว่าอยากกลับมาอยู่บ้านตรงนี้เป็นบ้านก็เลยอยากมาอยู่บ้าน ย้ายเสาไฟสองต้นค่ะทําทําเรื่องไปแล้วจ่ายตังค์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยแต่เขาจะมาย้ายให้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้จ่ายตังค์ไปแล้วมีใบเสร็จมีใบเสร็จการจ่ายเงินเรียบร้อยรอคิวช่างรอคิวช่างตรงนี้เป็นบ่อน้ํานะทุกคนเห็นไหมเนี่ยแต่ก่อนเป็นบ่อน้านะเนี่ยบ่อน้ําศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ถมซะจนไม่เหลือบ่อเลย ไอต้าไอตะากับพ่อไอตะกับพ่อไอตะากับพ่อ,อกอำลังจะจะย้ายต่อต้นหมากเมามันก็มันก็ทำเป็นเถียงๆนะแต่ใช้งานมันได้ไอตอะมันเป็นเด็กใช้ได้นะเห็นว่ามันชอบเถียงชอบอะไรอนยะ่างงี้ยแต่ว่าใช้มันก็ทำมันทำมันไม่มันไม่ดื้อ ไม่ใช่ค่ะขุดออกขุดออกขุดออกเพราะว่ามันมีเยอะแล้วนี่ต้นนี้ก็ต้นหนึ่งต้นนู้นก็ต้นหนึ่งก็เลยขุดออกค่ะและที่ตรงนู้นมันแคบเกินไปมันแคบเกินไปมันไม่เหมาะมันไม่เหมาะสําหรับปลูกต้นหมากเมาก็เดี๋ยวจะเอาต้นอื่นลงดิฉันว่าจะปลูกกระท้อนที่กว้างไม่ต้องมีปัญหาข้างบ้านเสียงดังอันนี้คือต้องการที่สุดเลยทุกคนต้องการที่สุดเลย ต้องการแบบที่ที่เราแบบอยู่แบบเงียบๆป่ะเวลาเราคิดงานทํางานทําอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่พักผ่อนอะนะคนอนะมันเป็นนะบางทีเราเหนื่อยกับงานข้างนอกมาแล้วอะไรมาแล้วอย่างเงี้ยแล้กลับบ้านเราอยากพักผ่อนทีนี้ถ้าเหนื่อยจากข้างนอกแล้วกลับบ้านแล้วยังพักผ่อนไม่ได้อีกเสียงดังอีกอะไรอีกมันก็ไม่ไหวนะคนเราอะสุขภาพจิตมันจะไม่ดีสิสุขภาพจิตมันจะเสียดิมันเครียดนะ เวลานอนไม่ได้นอนเวลาอยากอยู่เงียบเงียบไม่ได้อยู่อ่ะมันสุขภาพจิตมันไม่ดีคนเราบางทีมันอยากอยู่แบบเงียบเบใช่มันอยากอยู่เงียบเงบอยากอยู่แบบพาเวทถ้าดิฉันแบบชอบถ้าดิฉันเป็นคนชอบแบบแสงแสงสีดิฉันไปอยู่กรุงเทพแล้วดิฉันซื้อคอนโดแล้วแต่ดิฉันรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์เรา เราไม่ชอบแบบนั้นมันไม่มีที่ให้เดินแบบเนี้ยมันไม่มีดินให้เหยียบอะ่ะไม่มีดินให้เหยียบอะ่ะไปไหนมันมีแต่ปูนมัมีแต่ซีเมนต์มันมีแต่ตึกบางทีอะอยากแบบไปเดินออกมาเดินรับอากาศบ้างมันก็ไม่มีอากาศบริสุทธิ์มันไม่มีอากาศบริสุทธิ์ให้เราหายใจนะในเมืองอะ่ะอากาศก็เป็นพิษมลพิษทางอากาศมลพิษทางเสียงมันไม่เหมือนอยู่บ้านนอก อยู่บ้านนอกในฝนตกกลิ่นดินหอมมากเลยจริงนูน่นพัดไปนู่นแล้วพัดไปนู่นแล้วตรงนี้สว่างแล้วใช่ในเมืองอึดอัดค่าครองชีพสูงค่าครองชีพสูงค่าที่ก็แพงด้วยซื้ออยู่กรุงเทพก็ซื้อที่ในอากาศอะ ถ้าเราไม่ได้มีเงินเยอะมากพอนะเราก็ต้องซื้อที่นะอากาศซื้อคอนโดเห็นแบบตั้งแต่ดิฉันเห็นเรื่องแผ่นดินไหวนะดิฉันแบบรู้สึกว่าโอ้คิดถูกแล้วที่ไม่อยู่กรุงเทพ <c oughs> แผ่นดินไหวรถติดน้ําท่วมโอ้ไม่ไหวผังเมืองเราไม่ค่อยดีด้วยค่ะผังเมืองเราอะ่ะกรุงเทพฯผังเมืองไม่ค่อยดี แบบนี้ดีกว่านี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเดินมาจากตรงนู้นอะที่ข้างขางนี้เดี๋ยวจะไปทำคาเฟ่ค่ะนี่คาเฟ่จะอยู่ตรงนี้แหละคาเฟ่จะอยู่ตรงเยื้องตรงจากตรงข้างบ้านนี้มาตรงนี้ หันหน้าออกมานี่แต่ยังเหลืออีกหลายอย่างยังเหลือล้อมรั้วล้อมใจอยู่ยังเหลือล้อมรั้วล้อมใจ